ดำจริงยี่ห้อนี้ ใช้ได้ วันนี้จะลองรมดำด้วยตัวเอง จะใช้น้ำยารมดำเหล็ก Black99 ชิ้นงานนี้เป็นเหล็กขัดปอกที่ขัดจนขาวใหม่แล้ว เราก็นำแอลกอฮอล์ล้างแผล มาล้างคราบมันบนชิ้นงาน แต่ถ้าเราไม่มีแอลกอฮอล์ล้างแผล เราก็ใช้น้ำยาล้างจานก็ได้ ล้างชิ้นงานให้สะอาด อย่าให้มีคราบมันหรือสิ่งสกปรกติดอยู่บนผิวชิ้นงาน เพราะจะทำให้เรารมดำได้ไม่ดีหลังจากนั้นเช็ดให้แห้งนำสำลีมาจุ่มน้ำยา แล้วทาลงบนชิ้นงานให้ทั่วๆทั้งชิ้นงานโอ้ ดำดีนะนี่ แค่ไม่กี่วินาทีเอง ใช้ได้น้ำยาโอเคเลยโอ้ ดำดี ดำดี น้ำยาโอเคเลย แต่เดี๋ยวจะทาเป็นเที่ยวที่สอง ถ้าสำลีเปื้อนน้ำยาแล้วอย่าไปจุ่มในขวดนะครับ ให้แบ่งออกมาเทใส่ภาชนะดีกว่าก็เดี๋ยวจะทาเที่ยวที่สอง เพราะว่าเที่ยวแรกยังดูแล้วยังดำไม่ค่อยทั่ว เราก็ดูทาแต่งไปเรื่อยๆ ตรงไหนไม่ดำเราก็เขี่ยซ้ำได้ นี่ก็ทารอบสองทั่วดีแล้ว ดำละ ก็เดี๋ยวเรามาล้างน้ำเปล่า เพื่อที่จะหยุดปฏิกิริยาของน้ำยา อันนี้เป็นน้ำเปล่า เราก็เอาชิ้นงานล้างด้วยน้ำเปล่า สัก สองถึงสาม ครั้ง ให้แน่ใจว่าสะอาดเอี่ยม ถูเบาๆ อย่าไปถูแรง เพื่อที่จะหยุดปฏิกิริยาของน้ำยา เราควรล้างสัก สองสาม น้ำก็เดี๋ยวเราล้างน้ำเปล่าอีกสัก หนึ่งถึงสอง น้ำ แล้วก็ซับผ้าให้แห้ง อันนี้ก็เป็นน้ำมันกันสนิม ถ้าเราไม่มีน้ำมันกันสนิม เราก็ใช้พวกน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันโซเน็กก็ได้ หรือ ดับเบิลยู สี่สิบ ก็ได้ ชิ้นงานที่เราล้างน้ำเปล่าเช็ดจนแห้งแล้ว เราก็นำมาทาน้ำมันเคลือบผิว เพื่อที่ว่าจะทำให้สีของรมดำเข้มขึ้น และทำให้ชิ้นงานของเราไม่เป็นสนิม เพราะว่าชิ้นงานของเราผ่านน้ำมา เราควรที่จะทาน้ำมันเคลือบผิวไว้ เพื่อที่จะได้ป้องกันสนิม ดำดี ใช้ได้เลยไม่ยากอะ เรารมดำเองก็ได้แบบนี้เราต้องใจเย็นๆเวลาเราทาน้ำยารมดำ ต้องค่อยๆแต่ง เพื่อที่ให้สีเขาเสมอ ถือว่าโอเคเลย ทำเองได้ง่าย น้ำยามีคุณภาพ แบ็คเก้าเก้า ถือว่าน้ำยาใช้ได้ ดำดี ชอบ